สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮิวจิตทารอต by ฮิวนะคะ วันนี้ฮิวจะพาคุณมาเช็คดวงในเดือนตุลาของชาวราศีกุมภานะคะ ก็คือกุมภาพันธ์เนาะหรือชาวราศีกุมนั่นแหละ เป็นอย่างไรกันบ้าง จะมีข่าวดีหรือว่าเรื่องอะไรที่จะต้องเขาเรียกว่า ระวังหรือว่ากันไว้ดีกว่าแก้กันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคำทำนายเป็นคำทำนายโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครนะคะ ฮิวยินดีนะ ถ้าหากคำทำนายเป็นเรื่องดี ขอให้คุณนั้นน้อมรับเอาไว้ แล้วก็นำไปเขาเรียกปรับใช้หรือเติมเป็นกำลังใจ แต่หากเรื่องใดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคฮิวยินดีให้คุณปล่อยผ่าน เพราะคำทำนายทุกคำทำนายเปรียบดังเหมือน GPS การกระทำทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ปัจจุบันอนาคตทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำขึ้นอยู่กับตัวคุณเป็นคนกำหนดเป็นคนที่ตัดสินใจฮิวเป็นเพียงแค่ GPS เนาะเพราะฉะนั้นขอให้คุณรับชมและรับฟังอย่างมีสติ ใช้มีสติและมีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ สำหรับข่าวดีหรือเรื่องอะไรที่เราจะต้องฟังแบบกันแล้วดีกว่าแก้ของชาวราศีกุมนะคะ ในเดือนตุลาคมมีอะไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยเนาะฮิวรู้สึกว่าตัวคุณอาจจะได้รับข่าวอะไรที่มันแบบกระทันหันพลิกผัน อาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าความรักก็ได้ มันเป็นการพลิกผันถามว่าไปในทางที่ดีไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าบางคนมันอาจจะมีการพลิกที่ อย่างสมมุติว่า อาจจะร้ายอยู่ อาจจะมีเรื่องของการเลวร้ายอยู่ แต่มันพลิกไปในทางที่ดีขึ้นเลย พลิกแบบกลับตาลปัตรเลย หรือคนที่ดีอยู่แล้วก็อาจจะพลิกดีขึ้นมาเลย กับบางคนที่เฮ้ยมันดีๆอยู่อาจจะพลิกกลับลงมา ทุกอย่างมันมีความเป็นไปได้นะคะฮิวต้องขออนุญาตบอกก่อนเลยว่า มันมีความเป็นไปได้ ขอให้คุณใช้สติมีสติในการเขาเรียกว่าใช้ชีวิตเนาะเพราะว่า ฮิวเห็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะขึ้น The Tower แล้วก็ Wheel of Fortune ขึ้นมาใช่ไหมคะฮิวรู้สึกว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงบางคนเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่สำหรับบางคนถ้าเรามีเขาเรียกว่ากฎของแรงดึงดูดที่มันดู เขาเรียกมันอาจจะเป็นพลังงานลบ หรือมันอาจจะเป็นความกลัวความกังวลที่อยู่ในจิตใจอะบางทีมันอาจจะพลิกตามสิ่งที่เราคิด เพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีกุมเนาะฮิวอยากให้คุณน่ะ คิดบวกเข้าไว้ เราไม่ได้คิดบวกแบบว่าเอ้ยจะโลกสวยจะวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ไม่ใช่ค่ะ เราต้องคิดบวกบนความเป็นจริงเหมือนอย่างสมมุติว่า คุณเจอปัญหา ในที่ทำงานอย่างเงี้ย คุณอาจจะไม่ได้แบบด่า ไม่ได้แบบโวยวายว่าเฮ้ยทำไมชีวิตนี้ต้องเป็นฉัน คุณอาจจะต้องมองใหม่ว่าเออถ้ามันเจอปัญหาแล้วเราจะแก้ไขด้วยวิธีอะไร เราจะมีวิธีทางไหนที่มันแก้ไขแล้วมันทำให้งานมันพลิกกลับมาดีขึ้นได้ไหม อันนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่มันทำให้ชาวราศีกุมอะ จะมีจุดพลิกผันในชีวิตโอเค ถ้าหากสมมุติว่าคุณแก้ไขออกมาได้ คุณอาจจะได้รับงานใหม่ได้รับตำแหน่งใหม่ หรือได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามา ฮิวเห็นในดวงพื้นดวงของชาวราศีกุมเดือนตุลาคมมีเรื่องของการฉลองอยู่ แล้วก็มีในเรื่องของ Eight of Wands นะคะ ก็คือ8ไม้เท้าเนาะที่รู้สึกว่าตัวคุณจะได้รับการเฉลิมฉลอง หรือว่ามีเรื่องดีๆที่เข้ามาในชีวิตอีกมากมาย ขอเพียงแค่อย่าให้คุณยึดติดกับเรื่องเก่าๆ อย่ากังวลอย่าอะไรนะคะ เห็นไพ่ในเรื่องของ Two of Wands และ The Moon เนาะ ก็จะชี้ให้เห็นบ่อยๆ2อันเลย มันจะเป็นจุดที่จะยึดในสิ่งที่เหมือนเป็นกฎแรงดึงดูดที่จะดึงคุณกลับเข้ามากับสิ่งที่คุณกลัว ยิ่งเรากลัวอะไรเรายิ่งรู้สึกเป็นแบบนั้น สิ่งต่างๆที่คุณกำลังทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหรือเรื่องของความสัมพันธ์อะไรก็ตามที่คุณกำลังเขาเรียกว่าพยายามพัฒนาค่ะ พี่รู้สึกว่าคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็ว อย่างเอาสมมุติแล้วกันเนาะว่าคุณกำลังทำงานนี้อยู่ชิ้นหนึ่ง คุณกำลังทำไปโดยที่คุณไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า งานในอนาคตมันเป็นอย่างไรบ้าง แต่อยู่ดีๆ งานนี้มันอาจไปเข้าตาใครก็ตาม คุณอาจจะขึ้น The Tower คือได้รับชีวิตการพลิกผันคือคุณอาจจะได้เป็นคนมีชื่อเสียงในงานนั้นเลย หรือว่าผลงานนั้นมันอาจจะทำให้คุณน่ะ แบบเขาเรียกปังปุเลยนะคะ ก็คือโดดเด่นไปเลยเนาะ เรื่องของความสัมพันธ์ก็เช่นกัน บางครั้งบางทีคุณอาจจะได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างสมมุติ คุณคอย take care ดูแลเอาใจใส่สำหรับคนที่คุณกำลังคิดอยู่หรือว่าคนรอบข้างก็ได้ความรักคิวขออนุญาตไม่ได้เจาะจงเนาะทุกอย่างที่เกี่ยวกับความรักอะบางทีคุณคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่แน่นอนก็ได้ จนวันหนึ่งขึ้นไพ่ The Tower ตัวคุณเองคุณอาจจะได้รับสิ่งที่คุณให้เขาไปตอบกลับมา มันอาจจะเป็นคนอื่นที่ให้กลับมาหาคุณ หรืออาจจะเป็นเขาคนนั้นที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ก็ได้นะคะไพ่ขึ้นในเรื่องของ Two of Wands ขอโทษค่ะ Two of Swords เนาะก็คือขึ้นในเรื่องของสองดาบเข้ามา บางครั้งบางทีหากคุณมีทางเลือกอยู่สองทาง อยากจะให้คุณค่อยๆคิดทบทวนปล่อยให้ทุกอย่างเป็นในเรื่องของระยะเวลาโชคชะตาฟ้าลิขิตหรือบางทีคุณอาจจะต้องใช้เซนส์ในการตัดสินใจ บางครั้งบางทีอะไรบางอย่างอย่าเพิ่งคิดเยอะ เพราะหากคิดเยอะหรือคิดไกลก่อนเกินหน้าเนี่ย คุณอาจจะพลาดโอกาสนั้นที่กำลังจะเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะ ให้คุณตัดสินใจเลยแล้วไม่ต้องกังวลไม่ต้องเสียใจในสิ่งที่คุณตัดสินใจไปแล้วหรือว่าเสียดายอันเก่า เพราะตัวคุณนั้นคุณอาจจะเจอปัญหาแบบนี้เสมอ คือหากคุณตัดสินใจไปแล้วคุณจะมักเสียดายสิ่งที่คุณไม่ได้เลือกเสมอ อันนี้แหละค่ะคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณเนาะ ทุกการตัดสินใจมันดีเสมอ มันขึ้นอยู่กับว่าตัวตนของคุณนั้นคุณเลือกที่จะมองแบบไหน บางครั้งบางทีใช่มันเจอปัญหา มันเจอสิ่งที่คุณกำลัง คาดหวัง เขาเรียกว่ามันผิดมันเกินมันผิดพลาดอ่ะ มันอาจจะเกินสิ่งที่คุณคาดถึงไปประมาณนั้นอะแต่อยากจะบอกเสมอค่ะ ทุกอย่างที่คุณเริ่มต้นมันจบสวยมันจบดูดีเสมอ เพียงแค่ขอให้คุณใช้สติใช้สมาธิ แล้วค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ คุณจะได้รับในสิ่งที่ คุณรอคอย คุณอาจจะได้รับผลของสิ่งที่คุณทำ ถ้าหากคุณทำดีคุณก็จะได้รับในสิ่งที่ดีเนาะ อย่างงานบางอย่างเนี่ยคุณทำไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเป็นยังไง คุณก็จะได้รับผลตอบแทนมาในสิ่งที่ดีค่ะ แต่หากใครก็ตามที่ทำในเรื่องของไม่ดี ฮิวขอเนี่ยไม่เข้าข้างใครนะ ทุกอย่างเป็นไปตามวาระของการกระทำ กรรมคือสิ่งที่มันเกิดจากการกระทำที่เราทำทั้งหมดตัวฮิวเองฮิวก็มีไม่ได้เป็นคนดี 100% ฮิวก็เป็นคนที่มีทั้งดีและไม่ดี เราต่างคนต่างเป็นคนเทาๆกันทุกคนนะคะเนาะเราก็มีบางทีที่เราอาจจะมีจุดผิดพลาดจุดอะไรที่เราเคยทำพลาดกันเสมอ นี่คือสิ่งที่ ไพ่อยากจะบอกชาวราศีกุมนะคะ คุณอาจจะได้รับงานได้รับอะไรใครที่ทำฟรีแลนซ์ก็อาจจะมีงานเข้ามามากมายมหาศาลก็ต้องรีบจัดระยะเวลาจัดสรรปันส่วนให้ดีนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นตัวคุณอาจจะเครียดหรืออาจจะกังวลกับงานที่คุณได้มา หากเหนื่อยกายเหนื่อยใจก็ขอให้ปรึกษาหาเพื่อนเอาไว้ เพราะว่าคุณไม่ได้ตัวคนเดียวนะ คุณมีที่ปรึกษานะคะ แต่ที่ปรึกษา คนเนี้ย บางทีเขาอาจจะไม่ได้มาในวันที่ เขาเรียกว่าวันที่เรารู้สึกแข็งแรงอ่ะเขาอาจจะอยู่เคียงข้างแหละ แต่วันใดที่เรารู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวอ่ะ ตัวเขาเองอ่ะเขาจะคอยส่งกำลังใจให้คุณเสมอ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะ และสิ่งหนึ่งที่ฮิวเห็นเลยคือคุณกำลังจะได้รับโอกาสในการพัฒนาตัวตนและศักยภาพ ตรงนี้แหละคือข้อดีของชาวราศีกุมที่ฮิว รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นโอกาสที่ดี ก็ขออย่าปล่อยผ่านในเรื่องของโอกาสต่างๆนะ รับมาไว้ก่อนทำได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวมันจะมีวิธีการที่ทำให้คุณน่ะได้ เขาเรียกว่า เหตุการณ์ต่างๆมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกของชาวราศีกุมในเดือนตุลาคมมีอะไรบ้างนะคะ ขึ้นไพ่ The Lover ขึ้น King of Wands ขึ้น King of Cups แล้วก็ ขึ้นไพ่ The Moon เนาะ จะสังเกตเลยว่าเห็นไพ่ The Moon ก็จะตามไพ่ The Moon ขึ้นมานะคะที่รู้สึกว่าตัวตนของคุณในเรื่องของความรักอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับความรักอะ ดวงของคุณในเดือนนี้ของชาวราศีกุมคือเด่นมากๆนะ คุณอาจจะได้พบเจอใคร อาจจะได้พบเจอคนคนใหม่หรือโซเมทหรือใครก็ตามที่เข้ามา เขาจะเป็นหนุ่มรูปงามที่เข้ามาถึง2คนเลยด้วยซ้ำนะ จากไพ่ที่ฮิวเห็น บางครั้งบางทีตัวคุณอาจจะต้องเลือก ซึ่งไพ่กำลังบอกว่า ให้คุณเลือกด้วยจิตวิญญาณเห็นไหมขึ้นไพ่ The Moon ทำเสียงไว้ว่า เบาๆฉันกำลังจะฟังเสียงตัวตนของฉันอย่าฟังเสียงรอบข้างนะคะเห็นไหมมีน้องหมาสองตัวเนาะกำลังคือเสียงรอบข้างอาจจะคอยบอกให้เลือกคนนั้นให้เลือกคนนี้แต่ให้เลือกตามที่หัวใจตัวเอง บางสิ่งบางอย่างที่กำลังเข้ามาให้คุณดูให้ดีนะคะบางทีอาจจะเป็นความรักใช่ถ้าคือความรักที่ยินดีด้วยแต่หากเป็นความรักที่เข้ามาพร้อมกับการหลอกลวงอันนี้ก็อยากจะให้คุณได้เผื่อใจสักเล็กน้อยและใช้สติในการ เขาเรียกในการรักอะ ทุกความรักหรือทุกการกระทำทุกอย่างเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักทุกอย่างจะต้องมีสตินะคะเห็นไหมไพ่ขึ้นมาเลยเป็นเรื่องของ King of Wands ไพ่กำลังบอกกับคุณว่าให้คุณใช้สติใจเย็นๆเขากำลังเท้าเอวบอกคุณเลยนะว่า เรื่องของไฟมันเป็นเรื่องของความร้อนก็ใจเย็นๆหากใช้ไฟในทางที่ถูกคุณจะ เขาเรียกว่า มันจะเป็นผลดีกับตัวคุณแต่หากคุณใช้ไฟในทางที่ผิดหรือคุณไม่ได้เรียนรู้กับการใช้ไฟตัวคุณเองคุณอาจจะถูกไฟนั้นทำร้ายหรือโหมกลับมาทำร้ายคุณในเรื่องของความรู้สึกได้นะคะคือในเรื่องของ King of Cups ไพ่กำลังบอกว่าตัวคุณควรได้รับการเยียวยาได้รับการพักผ่อนนะอย่าตึงเกินไปแล้วก็อย่าหย่อนเกินไปอะไรปัญหาอะไรต่างๆอยากให้ชิลเข้าไว้เห็นไหมคะในเรื่องของ King of Cups เนาะเขาถือแก้วน้ำแล้วก็ คือแบบมันเป็นการยิ้มชิลๆบางทีตัวคุณอะถ้าคุณรู้สึกอึดอัดมากๆลองไปทะเลก็ได้นะไพ่เห็นในเรื่องของทะเลบางคนอาจอยากไปเดินป่าเดินเขาไปได้เลยค่ะไปเพื่อที่จะฮีลตัวเองไปเพื่อที่จะได้เรียนรู้กับตัวเองแล้วก็ไปเพื่อที่จะได้อยู่กับตัวเองได้คุยกับตัวเองว่าสิ่งที่ต้องการจริงๆคืออะไรแล้วคุณจะได้รับคำตอบจากทุกๆอย่างที่ผ่านเข้ามานะคะหรือคำตอบที่คุณกำลังตามหาอยู่ก็ได้อันนี้คือสิ่งที่ฮิวเห็นจากหน้าไพ่และสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะไพ่บอกเลยว่า ขึ้น The Moon หากใครคนใดคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยวันไหนที่มันไม่โอเคมากๆกลับบ้านมาแล้วอาบน้ำให้มันสดชื่นอะแล้วตัวคุณจะดีขึ้นนะ จากตรงนี้นั่นแหละค่ะที่ฮิวดูเนาะส่วนใครก็ตามที่ฮิวรู้สึกว่าขึ้นในเรื่องไพ่ของการเดินทางช่วงนี้ถ้าใครบางคนที่ต้องเดินทางโดยใช้เรือใช้อะไรก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะมีแผนไปไหนก็ดูแลตัวเองกันด้วยแล้วก็ ตัวคุณนั้นคุณมี partner คุณมีเพื่อนที่ดีอยู่แล้วค่ะขึ้นไพ่ The Lover นะ แต่บางครั้งเพื่อนหรือ partner ของคุณเขาอาจจะต้องมีระยะเวลาส่วนตัวบางทีตัวคุณเองคุณอาจจะต้องเหมือนแบบเรียนรู้ที่อยู่กับตัวเองอะอยู่กับตัวเองให้ได้แล้ว คุณจะไม่มีปัญหากับ partner เพราะเหมือนตัวเขาเองเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องส่วนตัวเขาตัวคุณก็มีปัญหาเรื่องส่วนตัวคุณแต่เมื่อไหร่ที่ถึงเวลามาคุยกันคุณกับเขาจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยเป็นพื้นที่ที่สบายใจให้กันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ชาวราศีกุมเนาะดวงพื้นดวงเดือนตุลาคมอย่างที่บอกคือคำทำนายไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะเป็นคำทำนายโดยรวมขอให้คุณฟังด้วยใจและฟังด้วยสติพินิจพิจารณานำปรับไปใช้ตามเขาเรียกว่าตามความเหมาะสมแล้วกันนะคะคำทำนายเปรียบดัง GPS นะส่วนที่เหลือขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณชีวิตเป็นของคุณฮิวยินดีเสมอทุกฮิวยินดีและยอมรับทุกการตัดสินใจของคุณเสมอนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวราศีกุมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมหวังดังปรารถนาทุกปนทุกประการทั้งเรื่องการเงินการงานและความรัก ขอให้คุณใช้ชีวิตดำเนินชีวิตด้วยสตินะ แล้วก็ อะไรก็ตามที่เข้ามาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาก็ขอให้คุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสำหรับวันนี้ฮิวก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ